ชุดใหม่ผู้ใดมามาปวดเอ๊ะบ่ได้นะกิมคุยคุยบ่ได้
เจ้าของชุด
เออ คนเก่งง้วงแม่ปวดใช่ปะ
บ่คิดว่า ความสุขสิอยู่นำเราไปโดนโดน
ดูที่ใครมาวันนี้ เอ้ยต่างมา
สวัสดีค่ะ
ลงมาก่อนเถอะ นะขึ้นไปได้เครื่องห้านเหรอแม่
ลงมาตัว
เออเอา
อย่าทิมลา
มีภพ
เออ
มีใจ คือหัวใจของพ่อ
บอสโจถึงขั้นต้องได้เดินลงเวทีปวดแล้วหัวคอ
คันว่าเดินลงกันเฮ็ดจังไดลง
สไลเดอร์
เสียนนท์ซะหัวขวานี่
มาครับมา
น่ารักดี ชุดใหม่ใช่ไหม เหมือนไก่ตี
นะ
โอ้
เหมือนไก่ตี
คือไก่ตีใช่ไหมเนี่ย
พ่อครับ
ตัวชนะเลย
พ่ออยู่ทางฟ้า สำบายดีบ่น้อ เจ้าสิรู้บ่
คนหลายเฮง
ว่าลูกคนนี้ คิดฮอดพ่อแรงแรง
โอ้ไปให้แม่แก้มไปไป
ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ พ่อรู้บ่ว่า พ่อคือฮีโร่ของผม หวังว่า พ่อคงเห็นความสำเร็จของลูกนักสู้
คนเต็มเลยครับมาดิครับโอ้ยหมองกี่ยูเลย
ลูกชายคนนี้ คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อ พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ
ข้าว
ส่งกำลังใจสำหรับลูกทุกคน ที่เดินตามฝัน ในวันที่สำเร็จกับของตัวเองนั้น เช่นผมคือกันครับ คิดฮอดพ่อผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกชายคนนี้คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อครับ สายเลือดนักสู้ ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำแต่เสาของ
เล่นแต่อยู่หลังห้านจ้ะ
ทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบา สู่แดนสู่โลก เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าวย่าง พอขีดเส้นทาง บ่มีคำว่ากลัว ล้มลุกคลุกคลานหาที จนหอดฝั่งฝัน หลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อ ร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนหอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อมองดู ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกกลับมา ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือ สิ่งที่ลูกเห็นพ่อผู้รอบรู้ สายเลือดนักสู้ ของพ่ออยู่ใน ดี เอ็น เอ ยามใดพ่อ ดี เอ็น เอ ก็สิบ่งอ ยามใดคือฮอด สายเลือดนักสู้ เป็นกำลังใจใจเป็นกำลังใจพ่อครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนหอดจุดหมาย
หมวกหน่อย อีหลาเคยมีอยู่เด้
แอบนอนห้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ มองดู ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกกลับมา ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอ เป็น มาหอดมือ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่ออยู่ใน
มันยืนตรงนี้พอดีเนาะ
ดีเอ็นเอ คือหอดพ่อเด้
เนี่ยพี่หมอนหาแบบนี้มาใส่ให้น้อง
คือหอดทุกลมหายใจ
ชุดแดนซี
ที่พ่อวางไว้
ดึงหัวได้ไหมได้ไหมเขาเรียกว่าชุด
มี
ลูกชายเฮ็ดใ
มีนะ
ที่คืนห้าจังไรแล้วบ้าเนี่ย
ด ละเด้อ
ทำอันเล็กๆ น่ารัก
ลูกชายคนนี้เห็นได้แล้วพอครับ
เนี่ยนั่นมันเอา
เป็นกำลังใจสำหรับลูกๆทุกๆคนครับ
ดีใจครับได้เป็นที่พักเจ้าของ
หลายคนอาจจะมีชีวิตคล้ายๆผมครับมาหอดเส้นชัยแล้วพอบ่ได้อยู่นำคิดหอดพอผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรแพงครับ บ่คิดว่าวงสาวน้อยแพงครับสิมาหอดมื้อนี้ได้ครับสี่สิบสองปีเต็มๆครับ
โอ้ โคตรหลายให้พี่น้องเบิ้ง
ในการบุกเบิกทาง ที่ขาดบ่ได้ครับขอบคุณสำหรับแฟนแฟนๆครับ ที่สนับสนุนด้วยดีเสมอมาครับ ลูกชายคนนี้คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่ จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้อง มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอก
ถามหาพ่อเจ้า
เสียเสียเสีย